สวัสดีค่ะ Mommy and Milly Craft ในสัปดาห์นี้เราจะมาทำหมวกรับซัมเมอร์กันค่ะสำหรับขนาดหมวกในวันนี้ที่หม่อมมีแพทเทิร์นมาให้เพื่อนๆได้ดาวน์โหลดกันเป็นแพทเทิร์นของผู้ใหญ่แล้วก็เด็กนะคะ ใส่ tag team คู่แม่ลูกกันได้เลยค่ะ ซึ่งหมวกนี้สามารถที่จะใส่ได้ทั้งสองด้านเลยนะคะ ยังไงก่อนจะไปชมคลิปวิดีโอฝากเพื่อนๆกด subscribe ติดตามค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หม่อมทำคลิปวิดีโอต่อๆไป แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของช่อง Mommy and Milly จริงๆแล้วเนี่ยจะใส่พับลงมาหรือว่าจะใส่เปิดด้านหน้าก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยก็แล้วกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามก็สวยน่ารักไปคนละแบบค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดาวน์โหลดแพทเทิร์นแล้วก็ลงมือทำกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นให้เพื่อนๆตัดแพทเทิร์นหมวกชั้นนอก ห้า ชิ้น และซับในอีก ห้า ชิ้น ในส่วนของหมวกชั้นนอกนั้นให้ติดผ้ากาวทั้งหมด ส่วนผ้าซับในไม่ต้องติดผ้ากาวก็ได้ค่ะ หรือถ้าจะให้อยู่ทรงหน่อยก็ติดผ้ากาวที่ปีกหมวกด้านหน้าสักสองชิ้นก็พอค่ะ จุดสำคัญคือยอดหมวกแล้วก็จุดที่ทำการคลิปค่ะ พยายามตัดผ้าทุกชิ้นให้มีขนาดเท่ากันกับแพทเทิร์นนะคะ แล้วก็เช็คผ้าทุกชิ้นให้มีขนาดเท่าๆกันก่อนที่จะเย็บ เหลื่อมไปนิดไปหน่อยได้ค่ะ เพราะเราใช้กรรไกรตัดผ้าตัด ก็อาจจะไม่เท่ากันเป๊ะทุกผืน ก็ให้ระวังแต่ก็ไม่ต้องกังวลมากจนเกินไป หม่อมเริ่มเย็บหมวกชั้นนอกก่อน ให้เพื่อนๆประกบด้านถูกเข้าหากัน เริ่มเย็บจากยอดหมวกบริเวณจุดที่มาร์กไว้มาที่ปลายผ้า หรือหากใครถนัดเย็บจากปลายผ้ามาถึงจุดที่มาร์กไว้ก็ได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ สิ่งสำคัญคืออย่าเผลอเย็บเพลินจนสุด ค่อยๆเอาแพทเทิร์นมาวางทีละชิ้น ทีละชิ้น เย็บเสร็จก็รีดล้มตะเข็บไปทั้งสองฝั่ง ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ทำหมวกก็ต้องเย็บไปรีดไปแบบนี้ล่ะค่ะ ใจร้อนเดี๋ยวออกมาไม่สวย ถึงแม้ว่าเราจะทำเองใส่เองง่ายๆ แต่ก็ต้องให้มันสวยระดับหนึ่งใช่ไหมล่ะคะ หมวกใบนี้มีลักษณะเหมือนกระดิ่งหรือระฆังก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ หม่อมใช้ผ้าจากเดรสยีนตัวเก่ามาทำหมวกให้ตัวเองและมิลลี่ ทำเองใช้เองง่ายๆ เอาของเก่ามาทำใหม่ก็ประหยัดไปได้อีกหน่อยนึงนะคะ ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ สำหรับผ้าซับในนั้นเย็บเหมือนกับหมวกชิ้นนอกเป๊ะทุกอย่างเลย เพียงแต่เว้นช่องกลับผ้าไว้ประมาณ สี่ถึงห้า นิ้วค่ะ เย็บผ้าซับในง่ายกว่าเย็บผ้าชิ้นนอกเยอะเลยนะคะ ในความรู้สึกของหม่อม เพราะว่าไม่ได้ติดผ้ากาว รีดง่ายกว่า เย็บง่ายกว่ามากเลย เพื่อนๆเห็นด้วยไหมคะ นำหมวกชิ้นนอกกลับด้านถูกออกมา ส่วนหมวกซับในกลับด้านผิดออกมา นำหมวกซับในไปประกบกับหมวกชิ้นนอก เช็คดูแล้วด้านถูกจะประกบเข้าหากันนะคะ ดูตัวอย่างตามคลิปวิดีโอได้เลย ติดคลิปที่ตะเข็บก่อน เช็คให้ตะเข็บตรงกัน แล้วก็ติดคลิปโดยรอบค่ะ หม่อมจะติดคลิปถี่ละเอียดหน่อย เพราะว่ากลัวว่าเย็บไปแล้วผ้าจะเลื่อน แต่วิธีที่ง่ายอีกวิธีหนึ่งก็คือ ให้เพื่อนๆเย็บเนาก่อน แล้วเอาไปเย็บจักรแบบนี้ก็ได้ค่ะ เย็บเสร็จก็ให้ทำการคลิปโดยรอบ กลับหมวกออกมาที่ช่องกลับผ้า เย็บปิดช่องกลับผ้าโดยใช้ตะเข็บซ่อนได้ เอาหมวกไปรีดให้เป็นทรง เย็บปลายหมวกโดยรอบ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ เท่านี้ก็ได้หมวกสวยๆใส่รับซัมเมอร์กันแล้ว ยังไงชื่นชอบคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันและกัน พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของช่อง Mommy and Milly Craft เย็บเสร็จแล้วก็เอารูปมาโพสต์อวดให้ชมหน่อยนะคะ ที่ Facebook Fanpage Mommy and Milly ตรงที่เพื่อนๆดาวน์โหลดแพทเทิร์นกันเลย I hope you all enjoy watching this video. See you soon. Bye bye. สวัสดีค่ะ.